สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเชฟอ๊อดกระทะหลอนเดี๋ยวเรามาดูกันครับวันนี้ผมจะทำเมนูอะไร
ทำไมมันหมุนวะ
นะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมติดตามทาง YouTube ด้วยนะครับผม
พี่คะ มันหมุนอะ
ฮะ
ทาง YouTube ชื่อช่องอะไรครับ
มันหมุน
นะครับสัมผัสหลอน Channel ครับผม
สัมผัสร้อนเหมือนกัน channel ใช่ป่ะ
วันนี้นะครับ
แล้วก็เข้ามาก็เช็คภาพเช็คสัญญาณด้วยนะครับผมนะครับเสียงเป็นไงภาพเป็นไง
วันนี้เดี๋ยวผมจุดเตาก่อนแล้วกันอย่างแรกบอกก่อนว่าวันนี้ พิสดาร
เอาหน้าห่างๆเตาหน่อยดิ
นี่พึ่งดีใจเย็นครับ ตั้งกระทะก่อนแล้ว
เสียงเบาครับอ๋อถ้าเสียงเบาคือไกลนะครับอยู่ไกลนะ
อ๋ออยู่ไกลครับ
อยู่ไกลเสียงเบาไปหน่อย
ตั้งกระทะก่อน
บอกว่าให้ใส่เนี่ยไอ้
ผิดแล้วอันนั้นมันนอนกระทะแล้วถ้าตั้งอีกอย่าง
นั่น
เข้าแล้วกดไลค์กดแชร์กันเลยดีกว่า
เมนูง่ายๆวันนี้นะครับไข่ แต่พิสดาร
บอก
แป๊บนึง
นะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ไปก่อนนะครับ วันนี้ออสบอกว่ามีพิสดารแน่นอน นะครับเฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ
ฟ้าแลบว่ะเฮ้ยตกแน่เลย
เราจะไม่โยนไว้เสิร์ฟไว้เนี่ย
พี่ไม่ใส่น้ำมัน
โยนไว้เนี่ย
ฮะ
ใส่น้ำมันไว้ก่อนดิ
ใจเย็นดิ
อ๋อใส่ไม่ได้ใส่น้ำมันไม่พิสดาร
ปิดก่อนนี่ไข่
วิ่งกุฏิเนี่ยนะเนี่ย
งงว่ะ นะครับวันนี้เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ เกี๊ยวก่อนครับอย่างแรก
เย้เค
ฝนจะตกกันนะครับตอนนี้นะครับ
นึงครับคว่ำก่อนอย่างนี้มันต้องใส่แป๊บนึง นี่นะครับมาดูก่อนครับนี่อะไรอะไรวะเนี่ยเขาเรียกอะไรวะเนี่ย
หอมใหญ่หอมใหญ่
หอมใหญ่ ใส่เข้าไปก่อนใส่เข้าไปก่อน
โอ๊ยกะไข่ร่วงหมด
ใส่เข้าไป รสดี นี่ครับรสดี
น้ำปลาก็อย่าลืมมาใส่มือนะ
ใส่เข้าไป
นี่ไม่ใช่รสดีธรรมดานะครับรสดีเสก นะครับผม
ชูรส
ชูด้วยชูด้วยชูไง ชูรสชูไงนี่ครับชูรสนะครับใส่เข้าไปนะครับ
ใส่เข้าไป เหลือแต่น้ำปลาทำไง
น้ำปลาอย่าลืมใส่มือนะ
โอ้โห ใส่เข้าไป
เฉียบนะครับ
น้ำมันหอย ทิ้งไป
ลงถ้วยหมดเลย
เหลืออีกหน่อยนึง
เหลืออีกหน่อยใส่
ใส่ให้หมด
อื
เข้าไปนะครับ
ม หน้ากู
โอเคต่อไปเจียว
มันเหลือเท่าไหร่อ่ะ
บอกไว้ก่อนนะครับผมอันนี้คือโปรดปั่นจักรยานในการรับชมนะครับใช่หรอวะ
เจียวครับ
วิจารณญาณค่ะ
วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
ตั้งเตาก่อนอย่างแรก
เด็กที่อยู่ทางบ้านนะครับถ้าดูทางช่อง YouTube อยู่นะครับ ไปเรียกผู้ปกครองมาดูเป็นเพื่อนนะครับผม นะครับ
ตั้งเตาแล้วครับ
ไม่แนะนำให้เป็นตัวอย่างนะครับบอกไว้ก่อนนะครับอันนี้คือแดกได้ก็แดกครับแดกไม่ได้ก็ต้องแดกนะครับผม นะครับ
เจียวก่อนครับผมรอก่อน
ไม่ไม่ ไม่จัดข้าวใส่จานก่อนนะคะ
แป๊บนึง
มาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับผม ปกติทำกับข้าวที่วัดไม่ว่าจะเป็นงานศพงานบวชงานอะไรแล้วแต่ที่วัดนะครับเขาจะมีโรงครัวนะครับแต่พอดีออสมามืดแล้วนะครับ
ไฟ มองไม่เห็นเว้ย
ออสมามืดแล้วก็เลยโรงครัวปิดไปแล้วนะครับก็เลยเหลือแต่โรงเมนนะครับที่เปิดให้อยู่
ไข่สามใบเหลือใบเดียวอะ
ไข่3ใบเหลือใบเดียวนะครับ
นะครับ
แดกกัน5คนครับผม นะครับเขาบอกกินให้ดูด้วยนะครับ
โอเค มองไม่เห็นวะเหี้ยมอง
ไม่ได้กินธรรมดาครับนี่ครับเดี๋ยวออสจะไปนั่งกินข้างบนครับไปเรียกเพื่อนมากินด้วยนะครับผม
ครับตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย
นะครับ12คนดูครับผม เผื่อด้วยนะ
มองไม่เห็นเลย <laughs> มองไม่เห็นอะไรเลย
มองไม่เห็นเลยนะครับเดี๋ยวจัดให้ครับแป๊บนึงครับนี่ครับเห็นไหมอย่างนั้นดีกว่ามั้ง
เร่ง ไฟก่อนเร่งไฟไม่ว่าเร่งตากล้องด้วย โอ้ยจะได้กินดีป่ะวะ โอ้โห ไม่รู้นะว่าจะได้กินดีไหม
เฮ้ย
อะไร
อย่าเฮ้ยบ่อย
ออกมา
ไม่เฮ้ยไม่ได้ในจอเมื่อกี้ใครโผล่หน้ามาข้างเมนวะมีคนอยู่ไหมข้างบนอ่ะ
ออกมา ออกมาทำไข่ด้วยกันมา
มีคนอยู่ไหมเนี่ย
ไหน
พี่
อ๋อไม่เสียของแน่นอนครับเดี๋ยวกินให้ดูนะครับผม นะครับ เฮ้ยเอาดี
โอ้โหเป็นไง สีไข่ โตเลยแต่จะไหม้วะ
สีไข่นี่ที่เขาบอกว่าเป็นสีออกครีมๆป่ะ
ดำ ครับตอนนี้นะครับ สถานน่าจะไหม้ไว้โต๊ะเลย
นะครับบอกแล้วว่าให้ไลฟ์ไปก่อนเลยนะครับ
นะครับ
สุดท้ายรอเรานะครับ
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม
ข้างหลังเมื่อกี้เห็นเงาแวบๆใช่ไหมเห็นเหมือนผมเลยใช่ไหม นะครับผมก็เห็นนะเมื่อกี้นะข้างเมนนะครับข้างเมนมันเป็นช่องว่างผมถามว่ามีคนอยู่หรือเปล่าผมกลัวคนจรมาอยู่หรือแบบคนที่วัดมาอยู่นะครับผมเห็นคนโผล่มาข้างจอเมื่อกี้ไอ้ข้างเมนเมื่อกี้
อะไรวะ นี่
นะครับ
อืมกิน
เดี๋ยวต้องมีคนชิม
ทอดไข่ใช่ไหมใช่ครับนะครับ
ไข่สุกหรือยังจะตักใส่ข้าว
สุกยังวะสุกแล้ว
อ๋อพอดีไม่ต้องสุกมากครับมันเป็น scrambled egg ครับผม
อ๋อโอเคครับ
นะครับ
โอ้โห
ขึ้นเลยแล้วกันค่ะว่า
แคปไปแล้วด้วยเหรอครับถ้าแคปได้ส่งให้ออสนะครับผม
นี่
นะครับเฮ้ย
ไข่
แขกรับเชิญ
ซูมไฟเข้าไปข้างๆนี้น่ะใช่คนมั้น่ะเอาดีดิ
เฮ้ยไม่ใช่
เห็นมากเมื่อกี้
ข้างไหนคะข้างไหน
ข้างซ้ายข้างซ้าย อ๋อไม่มีเฮ้ย
ตอนนี้ไข่นี่ ไหนกล้องวะนี่ครับ
นะครับดู สวัสดีครับโตสวัสดีพี่นิติศักดิ์ด้วยครับผม
ดูนะครับ
นะครับ15คนดูแล้วครับกดไลค์กดแชร์ไปครับ
มานี่เรามีคนชิม
เสียโต๊ดค่ะเชิญ
เฮ้ย บ้าเหรอ
แขกรับเชิญค่ะ
คนไทยเนี่ย
ฮะ
ช่อง YouTube นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
พี่ยืนตรงกลางกล้องมันจะได้เห็น
มาครับมาครับนี่
อ๋อที่ไม่ไลค์ก่อนนี่คือ
เราบอกความจริงนะ ใช่ต้องมีคนชิมนะ
ท้องกูจะเสียไหมเนี่ย
เฮ้ยนะครับ ตอบถึงว่าเดี๋ยวหมด
เอากันไหม
เรียกเขาด้วยเหรอ
ไม่เห็นเงาคนยืนอยู่นะ
เห็นจริงเนี่ย
ใครเห็นอะไรแคปไว้ด้วยนะคะ
ไม่เห็นก็แคปด้วยนะครับ
เป็นไง อร่อย
อ่ะหลายๆคนค่ะเด็กๆ
ไม่
กินข้าว
เชิญ
พูดนะ
แล้ว
ค่ะ
พูดให้ลูกเห็น เขาฟัง
เกินคำบรรยายครับ
เด็กๆเชิญค่ะ
อร่อย อ่ะครับ
เร็ว
มา
เฮ้ยอร่อยอยู่อร่อยอยู่
ไอพี่ไปก่อนไป
เอ้ย
เฮ้ยมึงจะไปก่อน
อุ้มมา
ก่อน
เร็ว
อุ้มมา
กูเป็นลูกเพจอ่ะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวเขา
ผมถือให้
มาครับเดี๋ยวดู
อ่ะไปครับทีละคนเลยครับ
ให้น้องกุ้มชิมก่อน
อร่อยอร่อยอยู่ครับอร่อยอยู่
เป็นไงเสียง
ต่อจิม บ้าแล้วทำไมไม่ไลค์ก่อนนะครับไม่อร่อยอยู่
เป็นไง
นุ่มๆเลยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยได้อยู่มีอีกใบปะ
มาครับมาครับ ฮะ
เพราะต่อเนื่องไง ได้อยู่ไป
มาครับอ่ะ
ตามมานี่ถือให้ไป
รอคนชิมนะลูกเพจ
นะครับ
เราเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูเพจ
รีบรีบ
ฉันโกผีนะครับ
ผมบอกเลยนะครับว่า เมื่อกี้นะครับมีผ่านกล้องมาแล้วนะครับใครแคปได้ ก็ช่วยส่งให้ออสนะครับเดี๋ยวออสส่งช่วยส่งให้ผมด้วยนะ
ไม่ร้อน
หิวข้าวเหรอ
ผมลงเพจให้ เฮ้ยอร่อยอยู่เห็นไหมกินแล้วคิดว่าไม่อร่อยนะ
เอ้ยอย่าทำหน้าตาอย่างนั้น
อร่อยครับอร่อย อร่อยอยู่นะ
เอ้ย ไปดิ
อร่อย
เอาไปมึงอ่ะ
เออ
เหลือมึงอีกคน
แล้วถือ
ไปเร็วเหลือมึงอีกคน
อะไร13อ่ะโอ้ย13ก็ดีใจแล้วลูกเพจเขามาดู
ไป
เอาแก้วด้วย
ไม่ได้อีกคนนึงไป
เหมือนกินข้าวที่วัด
เดี๋ยวออสป้อนให้
ครับ มันคนเรามันต้องเต็มอะไรทำทุกอย่างมันต้องเต็มนะ
ต้องเต็มไม้เต็มมือเต็มคำครับผม ทำไมหน้าแบบนั้น
มันก็ยังเลื่อนอีก นี่ อย่าเลื่อนดิ
เฮ้ยอร่อยอยู่โถ
ข้าวเยอะๆมันช่วยได้
แต่รู้สึกว่าตอนใส่มันเหมือนมันจะเค็มนะแต่ทำไมพอกินเข้าไปมันจืดวะมีใครแย่งชิมก่อนไหมเนี่ย
มันอ้านานแล้ว
เสียดายกล้องตัวนี้มันขาตั้งกล้องมันต่ำ
ครับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืม Subscribe พวกเรานะแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งทาง YouTube ด้วยนะครับผม
ดันๆให้หน่อยครับตอนนี้ออยก็
อ่ะ เดี๋ยว EP หน้าเราจะไปเล่นอะไรกันจะไปถ่ายอะไรกัน
หาช่องลงอยู่เหมือนกันนะครับผมอาจจะมีแบบไลฟ์สลับกันนะครับไม่ว่าจะเป็น
นะครับผม
อย่างเงี้ย แนวเนี้ยนะครับหรืออาจจะเป็นแบบแนวหลอนๆนะครับก็ติดตามกันไปนะครับ
อ่ะ โอเคครับวันนี้เดี๋ยวผมลาไปก่อนแล้วกัน
ปกติไลฟ์วันไหนอ่ะ
ฮะ แล้วแต่อารมณ์ครับ
แต่
แล้วแต่เราไม่ได้เราต้องแบบ
นะครับ
วันเสาร์ค่ะวันเสาร์
ทุกเที่ยวจะเป็นวันเสาร์
ของผมไลฟ์อังคารศุกร์อ่ะ
วันเสาร์แต่ถ้าต้นมาก็อาจจะเป็นวันศุกร์เอ้ยวันอังคาร อ่ะโอเคชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะผมตอนนี้ไปก่อนแล้วกัน
กดไลค์กดแชร์
อาจจะเห็นออสมาแจมกับผมบ่อยๆนะครับช่วงนี้
โอเคนี่ผมไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ
แชร์แล้ว5แชร์ค่ะขอบคุณครับบ๊ายบายครับผม
ครับ
กินบนเมนเลย
กดไลค์กดแชร์
มาโทรศัพท์มึงไง